สวัสดีครับพบกับสุรข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ปูนแมนยูตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับลามุสฮอยลุนเรียบร้อยแล้วรอเคลียร์ค่าตัว ใกล้ปิดเดียวฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับสำนักข่าวฟุตบอลต่างประเทศรายงานมาว่าลามุสฮอยลุนกองหน้าดาวโจรของอัตแลนตาตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพร้อมเสริมทัพเพื่อพัฒนาทีมให้ก้าวหน้าขึ้นอีกขั้นโดยพวกเขากำลังดำเนินการเซ็นสัญญากับลามุสฮอยลุนกองหน้าของอัตแลนตาในวัย 20 ปีและได้ทำการเจรจาพูดคุยกับต้นสังกัดตัวแทนของนักเตะไปแล้วในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาซึ่งทางฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าฮอยลุนแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายมาร่วมทัพเรดเดวิลและดังกล่าวเปิดเผยอีกว่ามีข้อตกลงทางวาจาในเงื่อนไขส่วนตัวกับแมนยูไปเป็นที่ลงแล้ว โดยสำหรับฮอยลุนนะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหน้ายังหลักที่ดีที่สุดในโลกของฟุตบอลณตอนนี้และได้สร้างความประทับใจให้แก่แมนวองไปแสดงจากผลงานที่ทำไว้ในลีกกัลโช่เซเรียอิตาลีกับอัตแลนตาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว คนนี้นะครับชอบมากจริงๆนะครับสำหรับเอริกเทนฮากนะครับก็น่าจะตอบโจทย์นะครับในการเข้ามาเป็นกองหน้าตัวเป้าเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระมาคัสแรดฟอร์ด ต่อให้อยู่ก็ดอนแฮร์รี่แม็กไกวร์ซอทูริฟกัปตันทีมแมนยูคนสำคัญพร้อมเสียบ โดนถอดจากกัปตันชัวร์แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับประกันหลังของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนับถอยหลังที่จะเสียตำแหน่งกัปตันทีมปีศาจแดงในสัปดาห์นี้โดยต่อให้เขาตัดสินใจยังค้าแข้งอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อก็ตาม แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับกัปตันทีมปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่เสียปลอกแขนกัปตันทีมที่เป็นผู้นำทีมโดยสื่ออย่างเดอะซันรายงานมาว่าเจ้าตัวจะโดนริบภายในสัปดาห์นี้ซึ่งคนที่จะมาแทนที่นั้นมีโอกาสสูงที่จะเป็นบรูโน่ เฟอร์นันด์ส แล้วแต่ทีมชาติอังกฤษนะครับลงเล่นเป็นตัวจริงเกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วเพียงแค่ 8 นัดเท่านั้น และต้องตกเป็นตัวสำรองทางเลือกสำรองต่อจากลิซานโดมาร์ติเนสราฟาเอล วารานวิกตอร์ลินเดรอฟหรือกระทั่งแม้แต่ลุคชอที่ขยับจากแบ็กซ้ายมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็ก กระเด็นการเอริกเทนฮากใหญ่ๆทัพปีแสดงก็แสดงเจตจำนงเห็นว่าแม็กควายก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมระยะยาวของเขาดังนั้นการเปลี่ยนกัปตันทีมจึงเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้น ตามคำอ้างอิงจากเดอะซันสื่อเมืองผู้ดีนั้นนะครับเปิดเผยว่าต่อให้แฮร์รี่แม็กไกวร์เลือกที่อยู่กับทีมต่อไปแต่เขาจะสูญเสียตำแหน่งกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการในสัปดาห์นี้ซึ่งมีแนวโน้มคนที่จะมารับช่วงต่อปลอกแขนกัปตันทีมก็คือบรูโน่ เฟอร์นันด์ส ซูเปอร์สตาร์ประจำทีมฮะ มาแรงแซงทางโค้งเปิดทีมเต็งคว้า DKR เฝ้าเสาหลังประกาศอำลาแมนยูเปิดทีมเต็งคว้า WDKR ผู้รักษาประตูเลือดกระทิงดุสเปนหลังเพิ่งประกาศอำลาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดความเคลื่อนไหวนะครับหลังจากที่ WDKR ผู้รักษาประตูชาวสเปนประกาศอำลาสโมสรไปแสดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดฉาก 12 ปีในโรงละครแห่งความฝันเป็นที่เล่าแล้วเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาล่าสุดเบทแฟร์ครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษได้ออกอัตราตัวรองสถานีต่อไปของ DKR ปรากฏว่าเต็งหนึ่งได้แก่ทีมในลีกซาอุดิอาระเบียที่มีอัตราต่อรองอยู่ที่ 9-4 แทง 4 จ่าย 9ไม่รวมทุนตามมาด้วยเต็ง 2สโมสรในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกามีอัตราต่อรองอยู่ที่ 3-1 แทง 1 จ่าย 3 ไม่รวมทุนส่วนเต็ง 3บาเยิร์นมิวนิกมีอัตราต่อรองอยู่ที่ 9-2 ครับแทง 2 จ่าย 9 ไม่รวมทุนและเต็ง 4 อังคาข้ามบาเลนเซียมีอัตราต่อรองอยู่ที่ 15-2 แทง 2 จ่าย 15 ไม่รวมทุนและเต็ง 5 เซบียานครับมีอัตราต่อรองอยู่ที่ 17-2 แทง 2 จ่าย 17 ไม่รวมทุนครับ ยังโหดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคลียร์ทิ้งถึง 4 แข้ง เอริก เทน ฮากเตรียมปล่อย 4 นักเตะออกจากทีมเพื่อเริ่มลุยต่อในฤดูกาลหน้า ดิอีทีพีเดนนะครับสื่อในเกาะอังกฤษรายงานมาว่ากุนซือชาวฮอลแลนด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอริก เทน ฮากได้ตัดสินใจแล้วเตรียมที่จะปล่อยตัวฮาร์รี่ แม็กไกวร์ สกอตต์แม็กโทมิเน่ เฟร็ดและจาดอน ซานโชออกจากทีมในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้าเพื่อที่จะให้ทีมได้มีสมาธิกับการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่โดยเริ่มจากแม็กไกวร์นะครับที่ทีมอยากจะได้ตัวในราคา 50 ล้านปอนด์โดยที่มีเวสต์แฮมและทีมอื่นให้ความสนใจอยู่และจะถูกต้องต่อรองลงมาเหลือ 35 ล้านปอนด์อีกสิ่งสำคัญก็คืออุปสรรคค่าเหนื่อยของประกันหลังทีมชาติอังกฤษรายนี้ที่มีราคาค่อนข้างสูง ตอนด้านแม็กโทมิเน่นะครับได้รับความสนใจจากเวสต์แฮมและนิวคาสเซิลส่วนในรายของเฟสก็มีฟุลแลมขณะที่จาดอน ซานโชความสนใจจากท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่ว่าทีมจากกรุงลอนดอนเหนือก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเข้ามานะครับ เฟอร์ดินานด์โจกยับหลังแมนยูปล่อย DKR ลอยแพ้ก่อนอำลาทีมไป ลิโอเฟอร์ดินานด์ครับตำหนิแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิบัติตัวต่อดาบิด DKR อย่างไม่เป็นธรรมหลังจากนายทวารชาวสเปนเพิ่งบอกลาสโมสรอย่างเป็นทางการ DKR หมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่สิ้นเดือนที่แล้วนะครับแต่ก็มีการพูดคุยต่อการต่อสัญญาใหม่อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถตกลงกันได้ และกลายเป็นว่านายด่านชาวสเปนจะต้องเป็นแข้งฟรีเอเย่นแทนนะครับแมนยูเตรียมดึงองเรโอนาน่านะครับนายทวารจากอินเตอร์มิลานเข้ามาแทนที่แต่เฟอร์ดินานด์ก็ไม่แฮปปี้กับท่าทีของสโมสรที่ปฏิบัติต่อดาบิด DKR มันเป็นสถานการณ์ที่น่าขันไม่ว่าคุณจะคิดว่าดาบิด DKR ดีพอสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกต่อไปหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับการถกเถียงกันเฟอร์ดินานด์กล่าวผ่าน Five Live ช่อง YouTube ของตัวเองเขาเป็นผู้เล่นที่ได้รับใช้สโมสรที่น่าทึ่งเขาอยู่ที่นี่มานานถึง 12 ปีและเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีหลายครั้งเขาเป็นมืออาชีพมากๆมีผู้คนมากมายเรียกร้องให้เขาย้ายออกซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้และยุติธรรมผมรู้สึกเสียใจเล็กน้อยกับวิธีที่สโมสรจัดการกับเรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับการสื่อสารผมเห็นผู้เล่นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆที่ย้ายออกไปด้วยความรู้สึกที่ขมขื่นและมันก็ไม่ถูกต้องผมไม่คิดว่ามันยุติธรรมกับผู้เล่นดาบิดคงจะคิดว่าฉันไม่คาดคิดเลยว่าจะได้ย้ายออกจากสโมสรด้วยวิธีนี้และลักษณะนี้ ก็ดูเหมือนใจร้ายกันไปนะฮะสำหรับปีศาจแดงนะครับแต่ในเรื่องของทีมนะครับก็ต้องมาก่อนนะครับเพราะว่า ต้องแยกย้ายกันนะครับเพราะว่าเพื่อสโมสรจะเดินไปข้างหน้าได้นะครับแต่วิธีอาจจะ ทำแล้วมันอาจจะหดหู่สักนิดนึงนะครับเพราะเดเคอาก็อยู่กับ แมนยูมาถึง12 ปีเลยทีเดียวนะฮะก็ไม่มีอะไรนอกจากอวยพรขอให้โชคดีนะฮะแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับ เฟอร์ดินานด์คอมเมนต์ถึงโอนาน่าหลังมีข่าวแมนยูเต็มปิดเดี่ยว ริโอเฟอร์ดินานด์ออกปากเตือนแฟนบอลแมนเชสเตอร์ว่าอย่าดีใจโลดเต้นมากจนเกินไปที่ทีมเตรียมที่จะคว้าตัวอังเดรโอนาน่าโดยแสดงความคิดเห็นว่าในด่านชาวแคเมรูนเสี่ยงก่อความผิดพลาดได้ง่ายเนื่องจากมีวิธีการเล่นแบบเสี่ยงๆและวิธีการหมดสัญญาและประกาศอำลาทีมไปแล้วอย่างเป็นทางการนะครับทำให้เอริกเทนฮากจำเป็นจะต้องหาผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาแทนที่และเป็นองเรโอนาน่าเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่ง โอนาน่าเคยทำงานร่วมกับเอริกเทนฮากแล้วนะครับที่อาจักรอัมสเตอร์ดัมและด้วยทักษะการใช้เท้าของ ผู้รักษาประตูรายนี้ทำให้หลายคนเชื่อว่าในทวันรายนี้จะเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมของแมนยูเช่นเดียวกับริโอเฟอร์ดินานด์แต่อย่างไรก็ตามริโอเฟอร์ดินานด์ก็มีข้อติงอยู่เล็กน้อยว่าโอนาน่าอาจมีช็อตเวอร์ให้เห็นอยู่เป็นระยะแน่นอนเฟอร์ดินานด์กล่าวผ่าน Five Live ของตัวเองนะครับช่อง YouTube เขาจะทำให้ยูไนเต็ดมีความมั่นใจมากขึ้นและดีขึ้นในการเล่นจากแดนหลังและผมคิดว่าเขาเหมาะกับทีมของเอริกเทนฮากก็เป็นผู้รักษาประตูที่เป็นประตูยุคใหม่อย่างแท้จริงคุณเห็นแล้วว่าหลายทีม pressing ใส่เขาและเขาก็ไม่ตื่นตระหนกตกใจด้วยซ้ำเขาเล่นบอลกับเท้าได้ดีมากเขารู้ตำแหน่งของเพื่อนร่วมทีมว่าจะต้องจ่ายไปที่ไหนด้วยการเล่นที่เสี่ยงมันต้องมีข้อผิดพลาดแน่นอนซึ่งสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้แต่มันเกี่ยวกับการยึดมั่นในความเชื่อมั่นของคนเชื่อว่าเดี๋ยวนี้จะเกิดขึ้นในตลาดรอบนี้นะ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับ